สวัสดีนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับจากพม่านะคะ แม่สายเมื่อกี้ เข้า เออเราจะไป ที่อื่นต่อ น่าจะไปเชียงแสน แต่ว่า unfortunately ฝนตก The driver sexy one <laughs> ก็จริงๆก็อยากจะมาวิเคราะห์ว่าทำไม เกาลัดของพม่าเนี่ยมันถูกกว่าของไทย เพราะว่าฝั่งไทยอ่ะขายอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาท แต่ฝั่งพม่าขายแปดสิบก็เลยมานั่งนึกดู เอ๊ะทำไมมันถึงถูกกว่ากันได้เพียงนี้ เลยจากหลายๆอย่างเนี่ยก็คิดว่าเพราะว่าฝั่งพม่าเนี่ยเขาคั่วเกาลัดด้วยตัวเองนะคะ นั่งคั่วไปเลยอย่างนั้น แต่ว่าฝั่งไทยเนี่ยใช้เอ่ออุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือเป็นเตาที่มันเป็นวนๆนะจ๊ะ ก็เลยขายราคาสูงกว่า ประมาณยี่สิบบาท
ค่าไฟ
เออค่าไฟตามนั้น แต่ว่าถ้าว่าพอคิดดูอีกทีนึงอ่ะ เราเสียค่าผ่านทางไปใช่ปะ ผ่านทางไปพม่าค่า ค่า boarding pass เอออีกสามสิบจริงๆแล้วก็คือซื้อฝั่งไทยก็ได้นะ ก็ไม่ต้องข้ามมาพม่าเพื่อมาซื้อ อืมเนาะจะประหยัดกว่าใช่ไหมคะคุณจารินี อืมสรุปแล้วก็พอๆกันนะนะ
ซื้อซีดีอย่างเดียว
เออ ถ้าไปก็เออซื้อซีดีอย่างเดียว ตามนั้น จบรายงานข่าวจากเชียงไฮ้เจ้า สวัสดี